ครับ
เรื่องราวของสุดยอดสายพันธุ์แกร่งครับในโมเดลของ จี อาร์ Sport ครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner จี อาร์ Sport
รวมไปถึง Vivo จี อาร์ โฟร์ บาย โฟร์ ครับแล้วก็ จี อาร์ Low Floor
ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดรถยนต์ที่แข็งแกร่งและกับความแรงนั้นไม่ธรรมดา
เครื่องยนต์จาก ต้องบอกว่าสุดยอดตัวท็อปของโตโยต้าแล้วนะครับ มาดูกำลังกันครับตอนนี้ เรานำมาไว้ในซุปเปอร์ไฮลักซ์รีโวคันนี้
สิ่งความดุดันครับโดยเฉพาะความแรงสังเกตได้จากเปลวไฟที่ แลบขึ้นมาจากท่อเวสเกตของ
โอ้โห
เอาแล้วครับอาจารย์สองเริ่มใส่เต็มแล้ว
เริ่มจากโดนัทก่อนครับ
มือเดียวด้วยครับโอ้โห
สี่ไพลอตยิงโดนโดนัท
และขอโทษนะ ไม่ให้เกียรติที่ไทยรัฐวีโก้ครับนั่งกันเต็มสี่ที่นั่งเลยครับ
นั่นเป็นสี่เปิดประตูโดนัทด้วยอ้าว
โอ้โหจัดเต็มจริงๆครับที่สอง เป็นหนึ่งท่านครับเคเว่นอย่างครับ ดูครับการบังคับควบคุมของระบบช่วงล่างครับ ให้วงเลี้ยวที่ คม แล้วก็รักษาการโค้งของตัวรถได้เป็นอย่างดีครับ
นี่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น low floor นะครับที่มี ซี จี หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับหรือแม้กระทั่งตัว โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ
นี่ครับ
ควบคุมได้แม่นยำไม่แพ้กันครับแหมดูการควบคุมของอาจารย์น้ำครับ
สลาล่อมได้อย่างคล่องแคล่วเลยครับ กับตัว low floor แล้วก็ตามไปด้วย โฟร์ บาย โฟร์ โดยอาจารย์แบงค์
ฟอร์จูเนอร์ครับ
มาเสียงตามมาดีครับแม่แล้วดึงเบรกมือกลับรถด้วย เคเว่นหยางครับ กับ Fortuner จี อาร์ Sport หมุนตัวไปคนละรอบครับ
เมื่อกี้เป็นการทำสลาลอมแบบต่อแถวแล้วก็แบบสลับฟันปลาไปนะครับมาดูครับ ในโชว์ต่อไปครับเขาจะนำมาซึ่งอะไรครับ
แปรกระบวนมาชักแถวกันมาครับดูการควบคุมความพร้อมเพรียงครับ เริ่มยูเทิร์นมาตรงนี้แม่วงเลี้ยวนี่พอดีเลยครับ ถึงแม้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อครับแต่ว่าวงเลี้ยวไม่ได้กว้างอย่างที่ทุกคนคิด
ถูกต้อง และด้วยพลัง
ดูถ่ายให้ดูอีกทีชัดๆเลยครับ
และด้วยพลังกำลังเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด ครับ กับแรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร การควบคุมการบังคับครับทำได้ง่ายดายครับ
แน่นอนครับทั้งระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี การกระจายแรงเบรกรวมถึง brake assist เวลาที่เราเบรกฉุกเฉินก็เตรียมพร้อมกับการทำงานเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ครับ
เอาคุณรถมาจอดมาจอดสองคันครับ
ครับ นี่ครับนี่ครับเดิมๆก็มาได้เหมือนกันดูครับอาจารย์ น้ำ
อาจารย์น้ำครับมาทำการโชว์ลักษณะที่เขาเรียกว่า figure of eight ครับเลขแปดครับ
นี่เราใช้หลักการเทคนิคการดึงเบรกมือในการสะบัดกลับรถครับ
นี่ เอาเลยครับแม่ ช่องเล็กๆช่องแคบๆแบบนี้ชาวบ้านมาเห็นว่าโอ้โหต้องถอยกันกี่ทีไม่ต้องครับใช้เบรกมือทีเดียวครับ
นี่ครับแล้วม้วนกลับมาตอนนี้เปลี่ยนตัวเองเป็นไพลอนดูบ้างครับ
ขยับเข้าที่ครับ แล้วเริ่มทำนี่ครับ